สวัสดีค่ะวันนี้ทุกคนเรามาอยู่กันที่อะไรเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา อันนี้ ผู้จัดการร้านนี้ ชื่อคุณอะไรคะ
นานค่ะ
คุณนางเนาะใช้เครื่องทอดมานานหรือยังคะ
ประมาณน่าจะ3 เดือน
3 เดือนเนาะเข้า3 เดือนใช้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็โอเคนะ
โอเคอยู่เนาะเมื่อก่อนใช้เป็นแบบไหนอะคะ
เป็นกระทะค่ะไปดู
กระทะใบบัวปะ
ใช่ค่ะใช่
อ๋อใช้กี่เครื่องอะคะเมื่อก่อน
เมื่อก่อนใช้ประมาณสี่
เอ้ยกี่ใบ 4 ใบ
ใช่
แล้วลดคนงานได้ไหม
ลดได้แล้วก็ประหยัดแก๊สไปด้วย
ประหยัดแก๊สด้วยเนาะ
ใช่ใช่
ประหยัดไปเท่าไหร่
อ่าคร่าวๆถ้าเมื่อก่อนต่อวันก็อาจจะประมาณสาม
สามถัง
ถังใช่
แล้วเดี๋ยวนี้อะคะ
เดี๋ยวนี้ก็ประมาณถังกว่าๆ
อ๋อประหยัดได้ครึ่งครึ่งเนาะ
ก็ได้ ได้ค่ะได้
เกือบ70%นะถ้าถังกว่าเนาะ
ใช่ส่วนมากเราจะทอดเป็นตัวนี้ค่ะเป็นตัวกากเจียว
แคบหมู เอากากเจียวทอดกากเจียวนะคะเอามากินกับก๋วยเตี๋ยว
ใช่ใช่ ก๋วยเตี๋ยว
เรือค่ะอ๋
80 90ก็ได้หรือว่า
อลงครั้งหนึ่ง80-90 โล
ได้
โอ้ลงเยอะนะคะลงเยอะ
ได้ ค่ะ
เตี๋ยวเรืออยุธยานะคะ
ค่ะเตี๋ยวเรืออยุธยา
อร่อยค่ะเขามีหลายสาขาค่ะประมาณ 110 กว่าสาขาเนาะ
ตอนนี้รวมแฟรนไช ส์153นะคะอยู่ที่แฟรนไชส์มาเลี้ยงเมื่อกี้
อ๋อ โอ้เห็นเขาขายดีมากเลยนะคะถ้าสนใจแฟรนไชส์ก็
สนใจติดต่อได้เลยนะ
ติดต่อทางก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาได้นะคะ ส่วนต่างที่เราเห็นจากใบบัว มีส่วนไหนบ้างอะคะ
มันก็เหมือนอย่างที่คุณแพรวบอกนะคะก็ประหยัดทั้งเวลาประหยัดทั้งแรงงานแล้วก็ประหยัดแก๊ส
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ได้
ค่ะได้เนาะได้เลยเนาะอ๋อ
สาม step เลยค่ะค่ะได้เลยค่ะ
ค่ะถามความรู้สึกว่าใช้กระทะเครื่องทอดกับใบบัวใช่ต่างกันยังไง
ระหว่างเครื่องกับกระทะใช่ ค่ะ ก็คุ้มค่า
สรุปก็คือ คุ้มค่าเนาะ
คุ้มค่า
<laughs> ยังไงขอบคุณมากเลยนะคะ
คุ้มค่า ค่ะ ขอบ
ประชาชนเพียงใบเดียวผ่อนได้เลยค่ะศูนย์สอบถามเครื่องทอดอุตสาหกรรม wellpack ได้นะคะ